สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ GP Channel นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยกันนะคะว่าเมื่อเราปลูกนาข้าวนะคะ จะมีวิธีการใช้ 4Tree อย่างไรได้บ้างนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะใช้ 4Tree นะคะซองสีน้ำเงินซองนี้นะคะ ใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ จะแช่ทั้งหมด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ โดยการใช้ 4Tree 1 ช้อนนะคะ ผสมกับน้ำ 20 ลิตรนั่นเองนะคะ ค่ะและต่อมานะคะในระยะที่เป็นระยะตั้งต้นนะคะ หรือข้าวอายุ 21-35 วันนะคะ เราจะใช้ตัวนี้คู่กันนะคะ จะเป็น 4Tree Booster นะคะกับ 4Tree นะคะ ใช้คู่กันนะคะ ส่วนระยะที่2นะคะจะเป็นระยะแตกกอนะคะ ข้าวอายุ 45-55 วันนะคะ จะใช้เป็นคู่นี้เช่นเดียวกันนะคะ 4Tree Booster บวกกับ 4Tree นะคะ จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยการใช้นะคะจะใช้ 4Tree 1 ช้อนนะคะ ผสมกับน้ำ 20 ลิตรนั่นเอง และผสมกับบูสเตอร์ตัวนี้นะคะ ในปริมาณ 1 ฝานั่นเองค่ะ และระยะที่ 3 ก็คือระยะข้าวตั้งท้องนะคะ ก็จะใช้เป็นคู่นี้เช่นเดียวกันนะคะ 4Tree Booster ผสมกับ 4Tree นะคะ ในปริมาณที่จะเป็น 4Tree 1 ช้อนผสมกับน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ผสมกับบูสเตอร์อีก 1 ฝาหรือว่า 5 ซีซีนั่นเองค่ะ ค่ะและระยะสุดท้ายนะคะ จะเป็นระยะข้าวเริ่มก้มรวงนะคะ เราจะใช้ 4Tree 1 ช้อนผสมกับน้ำ 20 ลิตรนะคะ ฉีดพ่นไปที่นาข้าวของเราได้เลยนะคะ ซึ่ง 4Tree ซองนี้นะคะ 1 ซองใช้ในปริมาณได้ถึง 15-20 ไร่เลยนะคะ ใช้ได้ 15-20 ไร่เลย ราคาเพียง 600 บาทนะคะ 1 ซองราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ 1 ซอง 600 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวคู่กันนะคะ ที่เป็นคู่กับบูสเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตละ 1,200 บาทนะคะ เซตละ 1,200 บาท ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ 097-0250279 097-0250279 ค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะ